อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ว่ายังไม่มั่นใจรถไฟฟ้าวันนี้ผมมีอีกหนึ่งตัวเลือกค่ายนิสสันมานำเสนอให้พี่ๆทุกคนชม จะเป็นยังไงรอติดตามได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมออมปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เดี๋ยววันนี้มีอัปเดตรถเข้าใหม่ หนึ่ง คัน คันนี้เป็น NISSAN KICKS e-POWER นะครับ เป็นรุ่นย่อยตัว V หรือว่าเป็นรุ่นย่อยกลางนั่นเอง คันนี้เนี่ยป้ายแดงจะออกอยู่ประมาณ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ ซึ่งวันนี้เราเอามาขายขอเกริ่นก่อนแล้วกันว่าประหยัดไปประมาณเกือบเกือบสามแสน บาทเลยนะครับ ซึ่งออปชันกับตัวโฉมรถเนี่ยก็คือบอกเลยว่าคุ้มค่าน่าใช้มากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ารถกันก่อนนะ ฝนตกแล้วไม่เป็นไรตากฝนเลยนะตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นทรง Motion V นะครับ จะเป็นวัสดุสีดำเงาตรงนี้ แล้วก็นิสสันเนี่ยก็จะเป็นโลโก้แบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาใช้โฉมนี้กันหมดแล้ว ในส่วนของตัวโคมไฟหน้าเนี่ยก็ใสๆแบบนี้เลยนะครับของเดิม เราเอามารีวิวก่อนปรับสภาพกันนะครับ จะมีให้ดูเลยตามเป็นจุดๆเลยนะครับว่าจุดไหนเนี่ยที่เราจะนำไปปรับสภาพบ้าง เรื่องการเก็บสีมีรอยหินกระเทาะเล็กน้อยตรงไหนบ้างเดี๋ยวเรา insert หรือว่าซูมให้ดูเลย โอเค ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับ มี Daylight ไฟตัดหมอก ครอบตัดหมอกก็จะดำเงาแบบนี้ ส่วนตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสีตัว R สีเทาดำแบบนี้ของเดิมเลย อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ ส่วนออปชันที่เขามีมาให้อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นออปชันกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศา ก็จะอยู่ใต้โลโก้ตรงนี้นะ เป็นกล้องเล็กๆตรงนี้ ส่วนด้านใต้ก็จะเป็นคาดโครเมียมตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อสำหรับตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อ two-tone ของเดิมโรงงานนะครับ ขอบ สิบเจ็ด ตัวยางก็ใช้ยางโยโกฮาม่านะครับ ซีรีส์ สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ยางเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ สี่ เส้น เห็นยางแบบนี้ก็คือสภาพดอกลึกๆ ใช้งานได้ยาวๆเลย ตัวกระจกมองข้างตัวนี้ก็สีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวในตัวและพร้อมกล้องมองข้างนะครับ ดูในส่วนของอันเนี้ยที่เราแปะไว้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่เราต้องไปปรับสภาพเนาะ รอยขนแมวหรือว่าเป็นพวกรอยหินกระเทาะบ้างนะครับ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราก่อนที่จะวางขายเนี่ยเราก็ต้องไปปรับสภาพให้ แต่อันเนี้ยผมเอามาให้พี่ๆดู ใครที่สนใจนะครับ รับได้กับสภาพที่เราแจ้งไว้ในคลิปนี้เนาะ โทรเข้ามาได้เลยบอกว่าพี่ไม่ต้องไปเก็บสีหรือว่าไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมนะ ผมอยากได้รถแบบนี้เลย เราขายแบบนี้ให้ได้ ถ้ายังไม่มีใครติดต่อเข้ามาเนาะ เราก็ต้องเอาไปปรับสภาพให้มันสวยพร้อมใช้งานพร้อมขายก่อน แต่ก็จะเป็นแค่เขาเรียกอะไรบางจุดเล็กน้อยนะครับ เพราะรถคันนี้ก็จะเป็นรถเดิมๆเนาะ เรื่องโครงสร้างอะไรของเดิมหมดสภาพสวยทุกอย่างมีเก็บงานบ้างเล็กนิดเดียว แล้วก็ส่วนตัวมือจับเนี่ยก็จะเป็น keyless เหมือนกัน พวกคิ้วกันสาดอะไรตรงนี้ก็ของเดิมอยู่ครบนะครับ use for kick e-power อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงในส่วนของโครงสร้างนิดนึงนะครับอ่าประตูของเดิมนะครับไม่เคยถอดแน่นอนซีลแข็งๆเหมือนเดิมเลยตะคงตะเข็บแรงอย่างยางรีดน้ำนะครับแน่นๆผมให้ดูตัวตะเข็บหน่อยแน่นมากคันนี้ตะเข็บเลี้ยงสวยเหมือนเดิมนะครับไม่เคยผ่านการดัดแปลงมาแน่นอน ในส่วนของด้านท้ายคันนี้ไฟท้ายนะครับ Full แอล อี ดี แล้วเหมือนกันนะครับโคมใสๆแบบนี้เลย จริงๆเท่าที่เห็นเนาะก็จะมีการเก็บงานแค่ในส่วนของด้านหน้าแค่นั้นเองนะด้านหลังเนี่ยไม่มีอะไรเลย มีเซ็นเซอร์ท้ายให้ สี่ จุดนะครับโลโก้นิสสันตรงนี้ตรงนี้มีฉีดปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะครับโลโก้ Kicks e-POWER ด้านหลังนะครับสภาพสวยเลยกันชนท้ายตรงนี้ ไม่เคยโดนชนท้ายมานะ พวกรอยถลอกอะไรไม่มีเลยนะครับ สภาพกริบมากคันนี้ท่ออะไรช่วงล่างดีๆ สวยๆนะครับแชสซีไม่มีสนิมนะครับ รถไม่เคยผ่านการน้ำท่วมแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่เก็บสัมภาระกันบ้าง ฝาท้ายไม่เคยถอดเหมือนเดิมนะครับ ซีลเดิม น็อตไม่เคยขัน สภาพสวยทุกจุดจริงๆ คันนี้นะครับ ส่วนไอ้พวกอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์แม่แรงอะไรต่างๆที่ปะยางนะครับ อยู่ครบนะ ส่วนตัวแบตเตอรี่ก็จะอยู่ด้านเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับได้แต่ผมปรับให้ดูตอนเราเข้าไปนั่งภายในแล้วกันเนาะกล้องเนี่ยเขามีให้รอบคันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันภายในกัน ผมบอกเลยว่าวัสดุหรือว่าออปชันที่เขาให้มาหลาย ๆ อย่างเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโฉมไปมาก แล้วก็พวกวัสดุหรือว่าตัวอะไรต่างๆ ที่เขาให้มาเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ๆ นะจะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ ก่อนเราเข้าไปนั่งกันเนี่ยผมจะให้ดูวิธีการปรับเบาะก่อนนะครับ ง่าย ๆ เราเห็นตรงไอตัวหมุดตรงนี้เนาะดึงขึ้น เอนลง ประมาณนี้เลย คือที่เก็บสัมภาระมันค่อนข้างกว้างอยู่แล้วก็ลึกอยู่พอสมควรถ้าเราปรับเบาะเนาะแต่ต่อให้เราไม่ปรับเนี่ยมันก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะ จริงๆ ทรงนี้ถ้าผมเอาเทียบเนี่ยให้เราเทียบกับ ซี เอ็กซ์ สาม แล้วกันอ่ะ ซี เอ็กซ์ สาม ก็บอกว่าบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยกว้างกว่าเยอะนะครับ headroom เนี่ยเหลือๆเลยคันนี้แล้วก็ถามว่า legroom หรือว่าตัวในส่วนความกว้างตรงขาเนี่ยก็โอเคนะครับนั่งสบายนั่งสบายพอสมควรเลยค่อนข้างกว้างนะแต่ก็ไม่ได้มีตัวพักแขนให้เนาะตรงนี้ก็นั่ง สาม คนได้ ส่วนของผ้าหลังคานะตรงนี้ก็นะครับสภาพไม่เคยมียันหรือว่าไม่เคยเขาเรียกว่าอะไร ไม่เคยเจิมมา มี ยู เอส บี ให้เสียบ สอง ช่องนะครับ จริงๆ ถ้าผมว่าเพิ่มแอร์หลังมาให้เนี่ยจะดีมากๆเลย แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็ของเดิมหมดเนาะพวกพรมตรงพื้นนะของ NISSAN KICKS ตรงนี้ก็มีมาให้ของเดิมโรงงานเลยนะครับ ใส่ของได้นะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็หลังฝั่งที่ข้างๆคนขับ พวกวัสดุอะไรส่วนใหญ่ในคันนี้ก็จะเป็นวัสดุพวก soft touch ก็ดูพรีเมียมหน่อย ด้านหลังประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนิดหนึ่งมาแล้วเรามาดูไฮไลท์ของคันนี้กัน บอกเลยว่าคันนี้นะครับโฉมหรือว่าตัวออปชันอะไรต่างๆให้มาที่ค่อนข้างเยอะเลย อันเดี๋ยวเรามาดูตัวโทนสีภายในกันก่อนนะครับ ตัวโทนภายในก็จะเป็นดำทั้งคันนะเป็นได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ ตรงนี้ตัวปีกเนี่ยก็โอบค่อนข้างดีเลย หลายๆคนบอกว่าน่าจะเป็นตัวที่ขับสนุกพอสมควร แต่ผมไม่กล้าเอาไปเทียบกับแบรนด์อื่นหรอก แต่ก็เคยไปลองขับมาแล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ พวกอัตราเร่งอะไรพวกนี้ ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction เนาะ มี cruise control ให้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง วางสายรับสายสั่งการด้วยเสียงได้ตรงนี้ ส่วนตัวจอเนี่ยก็จะเป็นจอ touch screen แล้วนะครับ น่าจะขนาดประมาณ แปด นิ้วนะ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth เชื่อมต่อได้หมดนะครับ รองรับทุกอย่างแล้ว แล้วก็มีกล้องมองรอบคันตรงนี้ กล้องชัดพอสมควรเลยนะครับ มีกล้องที่เห็นรอบคันแล้วก็กล้องหลังตรงนี้แสดงให้ โอเค แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็น Air Dual Zone แยกซ้ายขวาอยู่แล้ว ตรงนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่ง ช่องนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมีโหมด Eco แล้วก็เป็นโหมดตัว Sport โหมด Normal ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น อี วี ถ้าเรากดค้างตรงนี้อ่ะก็จะเป็นการชาร์จ ซึ่งการทำงานของคันนี้เนี่ยของมันจะใช้ในมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยในการขับเคลื่อนนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะใช้เป็นการปั่นไฟ จริงๆการทำงานเนี่ยมันจะแตกต่างกับรถไฮบริดทั่วไป แต่ก็ใช้งานอาจจะไม่ได้ต่างกันมากหรอก ถ้าคน ขับไปสักพักทำความเข้าใจเนี่ยก็ชินแล้วครับ ส่วนนี่เกียร์ผมชอบมากเลยนะครับ เปลี่ยนโฉมใหม่ จริงๆ ถ้าเราเข้าเกียร์เกียร์ D อันนี้จะเป็นเกียร์ P อยู่เนาะ ถ้าเราเข้าเกียร์ D ก็แค่ดันลงนะ ถ้าเข้าเกียร์ N ดันขึ้นทีนึง ถ้าเป็นเกียร์ R เนี่ยต้องกดด้านข้าง เพราะว่าเขากันเวลามือไปโดน อ่ะแต่เรากดเกียร์ P ไว้เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะใส่แก้วได้ สอง ช่องนะครับ จริงๆ คันนี้กุญแจมีให้ครบ สอง ดอกนะครับ อันนี้เราให้ดูดอกหนึ่งก่อน ตรงนี้ก็วางแก้วได้เยติสบายๆเลย โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เก็บของได้ประมาณนึงนะ มีช่องใส่วางเหรียญตรงนี้ให้ จริงๆ วัสดุภายในนะครับ พวกตัวคอนโซลหน้าตัวแดชบอร์ดตรงนี้ก็ผมมองว่าสวยมากๆนะครับ เป็นวัสดุ soft touch ก็ดูพรีเมียมไปอีกนะ คือมันน่าใช้มันน่าขับอะคือเราขับแล้วมีความสุข โอเค แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้ผมลืมบอกก็จะเป็นทรงท้ายตัดดูสปอร์ตไปอีกนะครับ พวกไฟส่องสว่างอะไรต่างๆ ก็ใช้ได้หมดนะครับ ตรงกลางตรงนี้มีให้อย่างเดียวเลยนะครับ ผมอยากให้เพิ่มออปชันด้านหลังนิดนึงนะว่าจะเป็นจะเป็นพวกแอร์พวกเบาะอาที่พักแขนอะไรพวกนี้ถ้าเพิ่มมาคือ perfect เลย ป้ายแดงนะครับ ประมาณ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน วันนี้ผมขายเท่าไหร่ เดี๋ยวไปชมกันครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร คืออธิบายแบบเข้าใจง่ายแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์นะ ปั่นกระแสไฟไปแบตเตอรี่ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็จะให้พลังงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน เท่านั้นเข้าใจง่ายๆนะครับ พวก เอ บี เอส ตัวกรองหรือว่าตัวของเหลวต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมีการ service ให้นะ ก่อนส่งมอบเราก็จะเช็คพวกระบบขับเคลื่อน พวกมอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์อะไรต่างๆ ระบบไฟทุกอย่าง ระบบช่วงล่างเนี่ย ก่อนมอบรถให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวโครงสร้างต่างๆนะครับ ก็ของเดิมหมด เนาะ พวกฝาอะไรก็น็อตเดิม ฝาไม่เคยถอด รถยังไม่เคยผ่านการทำสีนะครับ พวกแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าเดิมทุกอย่างนะ ห้องเครื่องอาจจะดูสกปรกไปบ้างนิดนึงนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพก็อาจจะเป็นสภาพประมาณนี้แหละนะ แต่ก็ให้ดูเลยว่าเวลาเราคัดเลือกรถเข้ามาเนี่ยเบื้องต้นสภาพประมาณนี้นะครับ สภาพแบบนี้แหละ ในส่วนของคันนี้นะครับ ราคาผมตั้งขาย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณเกือบเกือบสามแสนได้นะครับ คันนี้ก็จะผ่อนตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น หลักร้อย ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ราคานี้ ใครที่หารถฟรีดาวน์อยู่ลองเข้ามาดูคันนี้ก่อนได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับสภาพแบบนี้ใครไม่อยากให้เก็บสี หรือว่าไม่อยากให้ปรับสภาพเข้ามาชมรถก่อนได้ ก่อนที่เราจะปรับสภาพ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนหมื่นตลอดสัญญา เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ราคานี้เนี่ยผมมีโปรโมชั่นดีๆแถมให้นะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศ ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร อยากให้ทำรถคันไหนเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนเนี่ย คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย